แพทย์หญิงภรณีพรวัฒนา นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ประวัติครอบครัว เป็นบุตรของนายสงบพรวัฒนา และนางไขแสงพรวัฒนา ภูมิลำเนา จังหวัดนครนายก เกิดเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2515 ประวัติการศึกษา แพทยศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วุฒิบัตรศัลยศาสตร์ยูโรวิทยา วิทยาลัยแพทยศาสตร์ พระมงกุฎเกล้า ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2539 ตำแหน่ง นายแพทย์ปฏิบัติการ แผนกศัลยกรรม โรงพยาบาลหนองคาย ตำแหน่ง นายแพทย์ชำนาญการ แผนกศัลยกรรม โรงพยาบาลหนองคาย ตำแหน่ง นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ แผนกศัลยกรรม โรงพยาบาลหนองคาย ประวัติด้านบริหาร หัวหน้ากลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลหนองคาย หัวหน้ากลุ่มงาน เวชกรรมสังคม โรงพยาบาลหนองคาย ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายด้านปฐมภูมิ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย ด้านบริการครุภัณฑ์ทางการแพทย์ รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจ ด้านบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลหนองคาย รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ โรงพยาบาลหนองคาย งานจิตอาสา ประธานชมรมจริยธรรม โรงพยาบาลหนองคาย ผู้นำทีมประสานการช่วยเหลืออุทกภัย โรงพยาบาลหนองคาย นายกสมาคมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ได้รับรางวัล นายกสมาคม ผู้ปกครองและครู ประธานชมรม ผู้ปกครองและครูดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ผลงานเด่น ผู้นำทีมนักรบชุดขาวสู้ภัยโควิด -19 จากโรงพยาบาลหนองคาย สู่โรงพยาบาลบุษราคัม และได้รับคัดเลือกเป็นแพทย์ดีเด่น ปี 2564 บุคคลดีเด่นในการสนับสนุน ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ด้านการตรวจสอบการจ่ายชดเชยค่าบริการ การจัดทำห้องปลอดฝุ่นในสถานที่สาธารณะ ระดับดีมาก ศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี Green and Clean Hospital Challenge ระดับท้าทาย กรมอนามัย องค์กรขยายผลขับเคลื่อนการดูแลพฤติกรรมและจิตสังคมในระบบสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 8 ผลการประเมินองค์กรด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระดับส่งเสริมคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ จังหวัด Nongkhai ประสานงานการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาล ณ วัดโพชัย พระอารามหลวง จังหวัด Nongkhai ความภาคภูมิใจ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ NCD Clinic Plus Award ปี 2567 คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด